Yeah, I've been running and running to keep it 100. That's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all
เอาเลยฮะ ก็สวัสดีนักท่อง YouTube ที่หลงทางมายังช่องนี้ทุกคนด้วยครับ มหาศึกคนชนเทพ เรื่องราวในการประลองคู่ที่ 6 นั้นกำลังเข้มข้น คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาของการสปอยตอนที่ 44 และ 45 อยู่ แล้วถ้าใครที่ไม่อยากโดนสปอยแล้วล่ะก็ ปิดคลิปนี้ไปได้เลย อ้าวปิดคลิปแล้วเหรอ หยอกครับหยอก ย้อนความตอนที่แล้วสักนิดหนึ่ง บุดด้าศาสดาสุดเฟี้ยวผู้เขียวอมยิ้ม ได้สอนวิธีการโวลุนหรือโวลันนั่นแหละ ให้แก่หัวหน้าแห่ง 13 วันคิรีบุนฮิล โดยการที่คนสองคนอุทิศชีวิตซึ่งกันและกัน เพื่อก่อกำเนิดศักยภาพอันสูงสุด จนนักสู้ฝ่ายมนุษย์ สามารถพิชิตทวยเทพได้ถึง2องค์ และวิธีการนั้นก็คือ โชคชะตาร่วมกัน ตามหลักของพระพุทธศาสนา น่าจะเป็นในส่วนของนิกายมหายาน ณ สนามประลองหลังจากที่บุดด้าได้บีบแตรกาลาฮอนของฮัมดาวแตก และท้าทายเหล่าทวยเทพ ถ้ามีเทพองค์ไหนก็มาขวางทางข้าแล้วล่ะก็ข้าจะฆ่ามันให้เรียบ และแล้วเจ็ดเทพเจ้าแห่งโชคลาภก็ปรากฏตัวขึ้น และเทพซุสได้มอบหมายงานให้เจ็ดเทพแห่งโชคลาภเป็นผู้จัดการกับบุดด้าและองค์บุดด้าในเวลานี้ ได้เป็นศัตรูอย่างเป็นทางการกับเหล่าทวยเทพแล้วอ๋อเทพเป็นบ้าเลย การรวมร่างกันของเจ็ดเทพแห่งโชคลาภก็ถือกำเนิดขึ้นและกลายเป็นตึม เซโล fuku หรือเล fuku ภาพนี้ผมลงสีเองเลยนะเนี่ยเซโลชี้ไปยังบุดด้า ข้าจะฆ่าเจ้า ก็มาเด้เข้าสู่เนื้อหาตอนที่ 45 ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนว่าผมนำข้อมูลนี้มาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามีข้อมูลตรงไหนขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไม่เป็นไรครับพี่ ผมทนดูได้ ว่าแต่เสียงพี่หล่อชะมัดเลยอะแน่นอนไอ้น้องไอ้บ้าเอ้ยหมอนี่มันหลงตัวเองชะมัด เซโร่นั้นมีรูปร่างเหมือนกับเด็กผู้ชาย และทุกคนในลานประลองนั้นก็รู้สึกได้ถึงความอันตรายของเขา คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์ต่อจากนี้เป็นการยืดเส้นยืดสายของเซโร่เขาได้บิดแขน บิดคอ สร้างความน่าขนลุกให้แก่ผู้ชมในสนาม เพ นี่ไม่ใช่รายการคนอวดเพนะ โทษทีดนตรีมันเบลนะ ตอนที่ 45 พุทธคุณ ขณะที่เซโร่ยืดเส้นยืดสายนั้น บุดด้าก็ยืนมองเฉยๆแบบชิวๆ ส่วนฮัมดาวรู้ตัวอีกทีก็ไปยืนหลบอยู่หลังบุดด้าซะแล้ว เซโร่หงุดหงิดท่าทางของบุดด้า และแล้วเซโร่ได้สร้างอาวุธออกมาจากร่างกายด้านหลังของตนเอง อาวุธที่ว่านั่นก็คือ ขวานขนาดยักษ์สีดำข้าจะสับเจ้าแหลกเป็นชิ้นๆ อมยิ้มก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ตัดมาที่เอเลส เขารู้สึกหวาดหวั่นกับการมีอยู่ของเทพเจ้าที่น่ากลัวอย่างเซโล fuku แต่ทว่าเฮอร์เมสนั้นดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของบุดด้าและเซโล การประลองในรอบที่ 6 ได้รับการอนุมัติจากเทพเจ้าซุสแล้ว โดยแจ้งกฎศึกแร็กนาร็อกตามบทบัญญัติของวันฮาร่าให้แก่ฮัมเดา แตรของฮัมเดานั้นถูกทำลายโดยการบีบของบุดด้า แต่ทว่ายังมีสำรองอยู่อีกเพียบเลยครับ ตัวแทนของทั้งสองฝั่งบุดด้าปะทะเซโล fuku มุมกล้องตัดไปที่เกลาที่กำลังสนทนากับบรุนฮิลอยู่ ท่านพี่ ข้าได้ยินท่านเอบิสึพูดเกี่ยวกับการรวมตัวของเจ็ดเทพเจ้าแห่งโชคลาภและกลายเป็นเซโล fuku เป็นเหตุการณ์จากมังงะตอนที่ 43 ครับ ที่เกลาเผลอไปได้ยินเอบิสึกำลังพูดคุยกับเจ็ดเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเอง ตัดกลับมาที่ตอนที่ 45 เกลาที่กำลังสาธยายให้บรุนฮิลฟัง และแล้วเราก็จะเข้าสู่การย้อนประวัติของเซโล fuku มันเป็นธรรมเนียมนะก่อนการต่อสู้จะเริ่มก็ต้องมาดูประวัติของนักสู้กันก่อน เล fuku เทพเจ้าผู้เติมโชคลาภเขาถูกมองว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความตั้งใจ และมีจิตใจที่ดีเป็นอย่างมาก วันหนึ่งเล fuku ได้ลงมาจากสวรรค์เพื่อมายังโลกมนุษย์ เขาได้เห็นความทุกข์ทรมานของมวลมนุษย์ ทรมานเหลือเกิน ทำไมมันหิวอย่างนี้ ความทุกข์ยากนั้นอยู่ในจุดต่ำสุด และมิอาจจินตนาการได้เลย เขาได้คิดไตร่ตรอง ข้าจะทำให้พวกเขามีความสุขได้อย่างไร จากนั้นก็คิดว่าหากตัดต้นตอของความโชคร้ายออกไป ทุกคนก็จะพบพานกับความสุข ณ ดินแดนในทวีปเอเชียโบราณ น่าจะชมพูทวีป เล fuku ได้พบกับเด็กชายที่นอนป่วยอยู่ และแม่ที่กำลังดูเขา เล fuku ใช้มือขวาวางไปที่เหนืออกของเด็ก และใช้มือซ้ายวางที่อกของตน ข้าจะช่วยเจ้าเอง เจ้าหนู ราวกับปาฏิหาริย์เด็กคนนั้นหายป่วย เขามีสุขภาพแข็งแรง และกระโดดโลดเต้นอย่างร่าเริง เล fuku กล่าวด้วยรอยยิ้มกับทุกคนว่า เขาควรจะมีความสุข จากนั้นเล fuku ก็ตัดสินใจว่านี่เป็นสิ่งที่เขาควรทำและออกเดินทางช่วยเหลือมวลมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก โดยการดูดซับความโชคร้ายออกมาจากตัวพวกเขา เล fuku นั้นหมกมุ่นอยู่กับการดูดซับความโชคร้ายมากเกินไป รูปลักษณ์ของเขานั้นได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลัง แสงในอดีตนั้นได้หายไป และตอนนี้ร่างกายของเขานั้นกลับโทรมลงเรื่อยๆ โชคร้ายที่เขาดูดซับจากผู้คนมาตลอดนั้น ได้กลายเป็นความเจ็บปวด จากความเจ็บปวดได้กลายเป็นการกัดเซาะร่างกาย เจ็บเหลือเกิน เล fuku นั้นกำลังทรมานจนแทบไม่อยากขยับตัว แต่มนุษย์นั้นก็ยังมีความทุกข์และมีความกังวลสำหรับเล fuku แล้วการทำให้มนุษย์มีความสุขก็คือความสุขที่สุดของเขา เล fuku ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง และกลับไปยังหมู่บ้านแรกที่เขาได้มาถึงโลกมนุษย์ อย่างไรก็ตาม เล fuku นั้นยิ่งไม่รู้แก่นแท้ของมนุษย์ ยิ่งดูดซับความทุกข์มากเท่าไหร่ คนก็ยิ่งมองไม่เห็นความสุขมากเท่านั้น และตกต่ำลงไปเรื่อยๆ ข้าทำร้ายตัวเอง และข้าจะกำจัดความทุกข์ยากออกไป เล fuku จ้องมองผู้คน บางคนได้รับความพึงพอใจ แต่ความปรารถนาของมนุษย์นั้นไม่มีที่สิ้นสุด สายตาแห่งความสุขนั้นได้เลือนหายไป ขณะที่เล fuku กำลังยืนตะลึงอยู่นั้น ได้ชนกับชายหนุ่มที่มาพร้อมกับหญิง จนตัวของเขาล้มลงไปกองอยู่กับพื้น เล fuku มองไปที่ใบหน้าของชายคนนั้น และเขาจำได้ดี นั่นคือเด็กชายที่เขาดูดซับความโชคร้ายให้คนแรก เฮ้ยเขาโตแล้ว ข้ารู้สึกยินดีจริงๆ แต่เด็กชายคนนั้นได้พูดกลับมาไอ้สกปรกนี่ มันเป็นใครกัน เฮ้ยเฮ้ยรีบๆไสหัวไปได้แล้ว อย่ามาทำให้หมู่บ้านนี้สกปรก หลังจากนั้นเด็กชายก็ถ่มน้ำลายใส่แล้วก็หัวเราะ แล้วก็เดินจากไปกับหญิงสาว เล fuku นั้นเหมือนโดนตันเข้าอย่างจัง ข้าไม่เข้าใจ นี่มันต้องเป็นเรื่องโกหกแน่ๆ ข้ายอมรับความจริงนี้ไม่ได้ ข้าดูดซับความโชคร้ายมามากพอแล้ว ความโชคร้ายที่เล fuku ดูดซับมามากมายนั้น มันทำร้ายร่างกายของเขา และค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเกลียดชัง นั่นคือราคาที่ต้องจ่ายจากการดูดซับความโชคร้ายของมนุษย์มา เล fuku ถูกมนุษย์หักหลัง และเริ่มสูญเสียความรักที่มีต่อมนุษย์ และแล้วก็มีขบวนเดินทางของเหล่ามนุษย์กำลังเข้ามาใกล้เล fuku เขาจ้องมองไปที่ขบวนนั้น พวกเขาทั้งหมดเป็นคนชรา คนเจ็บป่วย รวมไปถึงเหล่าสรรพสัตว์ทั้งน้อยใหญ่ พวกเขาควรจะอยู่ท่ามกลางความทุกข์ยากสิ แต่ทำไม พวกเขาถึงยิ้มราวกับมีความสุขอย่างสุดใจ ชายที่ถูกเรียกว่าพระพุทธเจ้า ทุกคนที่ติดตามนั้นดูเหมือนเป็นคนใจแคบ แต่ทว่าด้วยเหตุผลบางอย่าง สีหน้าของพวกเขากลับฉายแววอย่างมีความสุขและพึงพอใจ เหล่ามนุษย์เมื่อเห็นขบวนเสด็จก็หยุดการกระทำต่างๆ คนที่ต่อสู้กันอยู่ก็หยุดต่อสู้ คนที่กินกันอยู่ก็ละอายที่จะกินต่อ เล fuku เห็นพวกเขาทั้งหมด นี่นะ นี่คือสิ่งที่ข้าอยากจะทำ เล fuku ตรงดิ่งเข้าไปหาพระพุทธเจ้า และถามว่าทำไมผู้คนที่อยู่รอบกายเจ้า ถึงมีแต่ความสุข พระพุทธเจ้านั้นห่มจีวร แต่ก็ยังไว้ผมทรงนี้ ข้าดูดความทุกข์ยากของมนุษย์ไปหมดแล้ว แต่ทำไมพวกเขาถึงไม่มีความสุขล่ะ ความสุขไม่ได้มาจากคนอื่น แต่มาจากตนเอง มีแสงที่ไหนย่อมมีเงาที่นั่น มีความสุขฉันใด ย่อมมีความทุกข์ฉันนั้น แก่นแท้ของคำสอนทางพระพุทธศาสนานั้น คือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่มีวันกลับไปเป็นทุกข์ได้อีก นั่นคือพระนิพพาน และพระพุทธเจ้าก็เชิญเล fuku เข้าร่วมขบวนของเขา เล fuku ตระหนักได้ว่าข้าคือเทพ ไม่ใช่มนุษย์แบบพวกเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น นั่นได้ฉีกความภาคภูมิใจในฐานะเทพเจ้าแห่งโชคลาภออกเป็นชิ้นๆ พระเจ้าอิจฉามนุษย์ เล fuku เกิดความอัปยศอดสู น้อยเนื้อต่ำใจ และอิจฉาริษยาต่อพระพุทธเจ้า เล fuku นั้นกลายร่าง ข้าเกลียดผู้คนที่ต้องการชายคนนั้นมากกว่าข้า ในที่สุด เทพเจ้าก็ได้กลายร่างเป็นเทพร้ายที่น่าหวาดกลัวสำหรับมวลมนุษย์เซโร่ศูนย์รวมแห่งบาปมหันต์ทั้ง7มีลูกแก้วมัดที่ปลายผมทั้ง7ลูกแสดงถึงสัญลักษณ์แห่งบาปทั้ง7ตามหลักคำสอนของศาสนาคริสต์จากนั้นเขาพยายามทำร้ายผู้คนรอบข้างแต่แม่เด็กที่อุ้มเด็กไว้เอาตัวเองเข้ามาป้องกันแต่เล fuku นั้นภาคภูมิใจในฐานะเทพเจ้าเมื่อเจ้าหยุดที่จุดสิ้นสุด และดันรูที่หน้าอกของเจ้า ด้วยมือของเจ้าเองร่างของเล fuku ก็จะปรากฏออกมาและแยกออกเป็นเสาหลักแห่งเทพเจ้าทั้ง7 7เทพเจ้าแห่งโชคลาภกลับมาที่เวทีประลองขณะที่ zero กำลังพล่ำและพุ่งโจมตีด้วยขวานขนาดยักษ์ใส่พระพุทธเจ้านั้นก็เจอเข้ากับพุทธองค์ทรง Kick ป้าบเข้าให้เน่เจ้านะ เป็นใครกันฟะใช่แล้ว นั่นคือคำตอบของอดีตอันงดงามยังไงล่ะเกิดมาเดินไม่ได้7ก้าวอย่ามาห้าวกับอาตมานะโยมเอาละเดี๋ยวเรามาคุยกันท้ายคลิปสักนิดหนึ่งแล้วกันครับสำหรับการประลองคู่นี้ผมคิดว่าฝ่ายพระพุทธเจ้าไม่น่าจะแพ้ครับและอาจจะทำให้เซโร่ fuku นั้นรู้แจ้งหลุดพ้นจากความอิจฉาริษยาที่เป็นบ่อเกิดแห่งบาปทั้ง7ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี